อืม ให้แบ่งสีไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเฉกจากข้างหลังมาถึงข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ข้างหน้ามาถึงข้างหลังมันต้อง เฉกนั่นกันเดียวกัน
ให้มันตรงกัน
มันตรงกันนะคะ สี่ก่อน ให้แบ่งสี่ก่อน เพราะว่า
อันดับแรกสระผมไม่ได้ก่อน
เดี๋ยวให้น้องเขาแบ่งให้มันเสร็จก่อน
มือสารค่ะ
ให้ก่อน
นะ เนี่ยหางหวี
เพราะว่าเดี๋ยวเขายังไม่เสร็จ
ก็จะยี่เลย
ทีนี้มันจะมีแบ่งแบ่งตรงกับแบ่งวีวีฟ้อมวีหายแต่ให้เธอแบ่งทั้งวันนี้ยังไม่เสร็จ ใช่ใช่ อาจารย์ให้แบ่งแต่เนี่ยให้แบ่งตรงๆก่อน แต่ตรงๆเนี่ยตรงกลางต้องเป็นสามเหลี่ยมนะคะเนี่ยช่อแรกเลยถ้าไม่เป็นสามเหลี่ยมจะแบ่งไม่ได้ ให้แบ่งได้สี่ก่อน ลักษณะให้สี่ได้สี่อย่างนี้ เนี่ยเออเนี่ย
แบ่งกลางแบ่งข้างหู
ได้สี่อย่างนี้ อืม ให้ได้สี่ก่อน
นะ
อืม
อ๋อ
แบ่งให้ถึงท้ายทอยจากข้างหน้าไปถึงท้ายทอยต้องตรง
โอ้คนตัวนี้แบ่งยากนะ
แบ่งไปถึงตรงเนี้ย
เพราะ
ให้
สี่
ว่า
ถึงกลางกระดูกตรงเนี้ย
ช่อ
ข้างหลังตรงกลางกระดูกข้อกระดูกนะ
เพราะว่าเขาเขามีรอนผมด้านหน้าด้วย
มันจะตรงมาจากหน้าผากลง